ตำรวจเหรอ จะยิงผมกันนะ ยิงสิ ยังไงคุณก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว
วางลงซะ
ถ่ายฉัน อยากยิงก็ยิงเลย ตำรวจเล็งปืนมาที่หัวใจของพลเรือนที่ไม่มีอาวุธได้ด้วยเหรอไม่ละอายใจบ้างหรือไง
เสียใจไหม ฉันจะสัญญากับนายอย่างหนึ่ง คนที่ปล้นพ่อแม่นาย และคนที่ลักลอบพาเขาออกจากคุก พวกนั้นจะต้องชดใช้ สิ่งที่ได้ทำอย่างสาสม
มันไม่ใช่แค่การแก้แค้นหรอกครับ
งั้นอะไร
ผมอยากต่อสู้กับ โลกที่เสื่อมทรามใบนี้